สวัสดีครับก็มาพบกับพี่ชัยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถที่อยู่ด้านหลังพี่ชัยนะครับ รถรุ่นนี้เป็นกระบะ Next Gen อ่า Wildtrak นะครับ รุ่นนี้เป็น สี่คูณสอง นะครับ อ่าเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมว่ารถเดิมๆของบล็อกรุ่นนี้ สวยและมีเสน่ห์แบบไหนบ้างครับผม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมรถคันสีเหลืองนะครับสำหรับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับ รุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นรถครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็ พี่ชัยจะพาชม รอบๆนะครับ ไฟหน้านะครับ รุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีกาไฟนะครับเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ดีไซน์มาแบบใหม่เลยนะครับ พร้อมโลโก้ Ford นะครับ เป็นโลโก้ขนาดใหญ่ ด้านบนฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นระบบ เส้นนะ เป็นเส้นโป่งออกมาด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเส้นเว้าลงมา ก็ทำให้ มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับสำหรับ รถรุ่นนี้นะครับ ดูใหญ่ขึ้นนะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ กันชนด้านล่างนะครับ สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็มีหูลากจูงสองหูสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างเลยก็จะเป็นคิ้วสามนิ้วนะครับ แม็กยางของ Ford เลย ยางก็จะเป็นของ Goodyear นะครับ ซีรีส์นะครับ สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ก็เป็นดิสทั้งหมดสี่ล้อเลย แล้วก็ โช้คนะครับ ก็ปีกนกอันนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ทำให้การทรงตัวดีขึ้นนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ พร้อมรูระบายด้านข้าง ระบายความร้อน ไฟปัดน้ำฝนเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้า แล้วมีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ แล้วมีบันไดข้างนะครับ ก็เป็นรถสำหรับเอกลักษณ์ของครอบครัว แล้วก็ แหลกนะครับ รุ่นนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ นะลูกค้าท่านใดสนใจ ช่วงเดือนนี้นะครับลุ้นรับหนึ่งล้านบาทหรือ หนึ่งแสนบาท สามสิบ รางวัล ก็ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมที่งานมาโชว์หรือที่บูธนะครับ หรือที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นโช้คอยู่ด้านหลังนะครับ ความกว้างก็ประมาณห้าสิบมิลลิเมตรนะครับด้านหลังก็จะเป็นดิสล้อ ข้างบนก็จะเป็น sport bar นะครับ ไฟท้ายก็เป็นระบบ แอล อี ดี นะฮะ มีที่ขึ้นด้านท้ายนะครับ ก็สะดวกสบายมากขึ้น กันชนท้ายนะครับก็เป็นกันชนท้ายมาจากโรงงานพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับ ด้านบนขึ้นมาก็จะมีกล้องนะครับ มีโลโก้ Ford นะครับ มีคำว่า Ranger มีโลโก้คำว่า Wildtrak นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะอยู่มาพร้อมเลย ก็มี อ่า ตัวนี้ก็จะมีแบบ ผ่อนแรงนะครับเป็นฝากระโปรงแบบเปิดเบามาก อ่าเรามีปลั๊กไฟนะครับสองร้อยสามสิบโวลต์ มาพร้อมเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบรูซีแคมป์นะ ไว้ใส่ปากกาหนีบ ไม้หรือหนีบอุปกรณ์ได้นะครับ นะครับโดยรวมๆแล้วก็ สวยงดงามมากๆ เดี๋ยวชมภายในนะครับ ภายในก็จะเด่นมากเลยนะครับ เป็นจอ แล้วก็มีขนาดสิบสองนิ้ว นะครับ ซิงโฟ เกียร์ออโต้นะครับขับสองแล้วก็เบาะก็เขียนคำว่า Wildtrak นะครับ มีเส้นด้ายสีทองสีส้มนะฮะ เป็นเบาะหนังนะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ ก็ถือว่าหรูหรามากนะครับพร้อมที่เปิด มือ แบบใหม่แล้วก็ที่เปิดถังน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เปิดระบบไฟเป็นระบบไฟออโต้นะครับ แอร์สามารถปรับได้เป็นแบบออโต้ได้นะครับแยกซ้ายขวาได้ เดี๋ยวชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็ที่ เปิดประตูก็เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ พร้อมที่ มือจับเวลาขึ้นนะครับด้านหลัง มีช่องแอร์นะครับสองช่องนะครับมันก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ ก็ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ถือว่าเด่นเด่นมากนะครับ โอเค สำหรับรถรุ่นนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาพี่ชัยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สาม ห้า สาม หก เก้า หรือ ไลน์นะครับ W A W W A N ห้า ห้า นะครับ ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe พี่ชัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ